เกมเศรษฐีสอง Meta World ขออนุญาตเข้าไปสร้างตัวละครด้วยความเร็วแสงสีเหลืองแห่งโกโนฮะพระเจ้าชื่อของกายที่เข้าไปตั้งชื่อผมตัวละครตัวไหนก็ได้ครับจังหวะนี้เฮ้ยลุกขึ้นมาเลยหนุ่มน้อยอนาคตไกลมีหน้าที่ผมให้แต่งด้วยนะครับหัวโตไปเลยแล้วกันครับผมดูเป็นนักลงทุนที่ฉลาดดีตาแดงอุจิฮะทรงผมเดล็อกเท่อยู่แล้วแต่เป็นสีแดงแอคบาร์เสื้อผ้าช่างมันเดี๋ยวเราไปเปย์เพิ่มในเกมอยู่แล้วเอาอย่างนี้แหละครับขอตั้งชื่อหน่อยเฮ้ยชอตั้งชื่อมาแล้วพิมพ์ชื่อกายหงิดด้วยความเร็วเสียงเร็วเดี๋ยวชื่อกายหงิดเดี๋ยวแยกมาแล้วผมพิมพ์ด้วยความเร็วเสียงกายหงิดพี่มาแล้วน้องฮะ ไอ ผมไม่รู้นะว่าคุณเป็นใครไอ้กายหงิดอยากให้ผมเจอคุณในโลกของ Meta World ผมจะเอาลูกเต๋าผมเนี่ยปาดหน้าคุณไอ้เจ็ดเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยลูกเต๋าเขาที่หน้ามึง ฮะ คนเราต้องรู้จัก move on ครับทุกคนอย่าให้กูเจอนะมึง อย่างนี้ได้วะ เอ้า <laughs> ได้เหรอ เอาได้เฉย <laughs> กายหงิดมาแล้วครับผมกายแล้วก็วักด้วยหงิดโอ้โหชื่อเหมือนใน YouTube Channel โอเค อย่างน้อยก็ยังเป็นกายหงิดอยู่ครับทุกคนกายหงิดเข้าสู่ Meta World แล้วครับและแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนมันคือเกมเศรษฐีเขาให้เราสวมบทบาทเป็นนักลงทุนและสิ่งแรกที่กายหงิดจะทำในโลก Meta World คืออะไรรู้ไหมครับทุกคน <laughs> เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับผมกาชาครับแต่ก่อนอื่นขอฝึกก่อนนะครับผมเข้าสู่โลก Meta World กันเลยว้าวประธานบริษัทมาแล้วครับทุกคนนี่คือออฟฟิศของกายหงิดเลขาเราบอกว่าฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นท่านประธานกลายเป็นสุดยอดนักลงทุนว้า นักลงทุนคนนี้มันรู้จักแต่กาชาดิโทษทีนะไอ้เลขาน้องจะได้ดูพี่สุ่มกาชาแบบยับยับแทนเออมันจะยังมีสอนต่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอไปเรียนรู้นึงนะครับทุกคนอันแรกที่เลขากูสอนเนี่ย Meta Pass ครับทุกคน Meta World Pass เขาสอนให้เรารับของฟรีจาก normal pass ครับผมแต่นักลงทุนกายจะซื้อ Premium Pass เอ้าโอ้โหไม่ให้เราซื้อกันนะต้องให้สอนให้เสร็จก่อนโอเคโอเคซื้อได้แล้วครับผมอัปเกรดแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจะเหมาทุกแพ็คครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชาแบบยับยับเรียบร้อยรับทั้งหมดได้อะไรบ้างมาดูกันครับผมได้เด็กหายากคือใครอ่ะน้องคือใครเฮ้ย มีครับ มันมีกาชาครับเศรษฐีสอง เจอกันเราได้มาสี่ใบนะครับทุกคนตั๋วสุ่มตัวละครระดับมหากาพย์เลยเหรอโอเคการหยิบเตรียมเปลี่ยนจากนักลงทุนมุ่งสู่การเป็นเทพทรูสอือหือและแพ็คนี้พันแปดซัดไปก่อนค่อยว่ากันเก้าร้อยเพชรกับกล่องปริศนาที่จะการันตีหนึ่งตัวมหากาพย์โอ้โหมีหลายตัวเลยครับตัวระดับมหากาพย์มหากาพย์นี่แรสุดยังวะเรียบร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้า ชวบเก้าเก้า ต่อไปแพ็คเพชรสองเท่าเหมาทั้งสามเหมาเรียบร้อยสามแพ็คแพ็คตั๋วสุ่มกาชาทุกคนได้เพชรด้วยแพ็คเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเฮ้ยเฮ้ยพากูไปไหนเอ้าแพ็คเด้งเหมือน จี เอ็ม รู้ว่ากายจะเหมาโอ้โหแล้ว สามพันเจ็ดร้อย มาดิจ้ายังเหลือแพ็คอะไรอีกไหม อ่าอันนี้ซื้อได้สองแพ็คไม่เหลือละโอ้โห ยังมีอีกสองห้าแปดชิดเค สองแพ็คสุดท้ายจริงๆแล้วโอ้โหและราคาเอาเรื่องมากๆเลยนะครับสองแพ็คนี้ไอ้หยินก็เหมาทุกแพ็คในเกมเศรษฐีสอง Meta World เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการเหมาทุกแพ็คผมมีเพชร เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ เม็ดนะครับแล้วก็ทำการรับของทั้งหมดที่เราเหมาทุกแพ็คมาเลยโอ้โห เยอะมากแต่มีแต่แฟชั่นทั้งนั้นเลยเนี่ย ชวบอันนี้อะไรครับ ยังไม่ทันสุ่มกาชาก็ได้ตัว rare สีม่วงระดับมหากาพย์มาแล้วเฮ้ยไอหนุ่มคนนี้มันหล่อจัดเลยว่ะทุกคนเฮนรีชวบแล้วก็มาถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยกาชาครับผมประธานกายหงิดพร้อมละพอเกมเศรษฐีภาคสองมาเนี่ยได้ยินว่ากราฟิก skill กลยุทธ์อวตารพัฒนาขึ้นมากผมเลยคาดหวังอย่างมากว่าจะไม่เกลือ อยากไปทอยลูกเต๋าเล่นเกมกระดานจนจุยจะขาดแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นอันนี้ก็อยากไม่แพ้กันสุ่มกาชามาดิครับเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโซฮีโซฟีสิตัวระดับตำนาน legend ทุกคน legend แสดงว่าใช่จริงๆด้วยตัว rare มหากาพย์ไม่ได้ rare สุดมันมี legend เพียงตัวเดียวในเกม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้กายหงิดมันจะได้ครอบครองเปล่าวะเดี๋ยวนะใช้คิตตันสุ่มผมเหมาทุกแพ็คผมไม่มีสักคิตตันเลยนี่อ๋อเราเปลี่ยนเพชรเป็นคิตตันได้โอ้โหเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมสุ่มได้แค่สิบครั้งหรอเอาดีๆตู้ระดับตำนาน ห้าพัน คิตตันเท่ากับ ห้าพัน เพชรทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปทีละตู้แล้วกันนะอ่ะสุ่มฟรีทักทายไปก่อนตู้สุ่มทั่วไปอาจจะเอ ตู้มหากาพย์เป็นยังไงจะมีแต่ตัวมหากาพย์ครับผมตัวม่วงแต่ชิลมากครับเรามีตั๋วสุ่มตู้นี้เจ็ดสิบใบจากการเหมาทุกแพ็คเพราะงั้นเราซัดไปเลยสิบใบแบบไม่ต้องมีอีโก้และไม่ต้องเก่งอุ้ยชัดเค Meta World ทุกคนโอ้โหโคตรไฮเทคโอ้โหกราฟิกการสุ่มกาชาไม่ผิดหวังเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงเกลือไหม แดมแดมมีม่วงหนึ่งอันทุกคน กดเปิดทั้งหมดมาเลย พ่อรูปหล่อคนนี้ผมมีแล้ว อ๋อพอได้ซ้ำก็เอาไปอัพพวกดาวได้สินะชัวร์ป้าบเกม Meta World นี่สมชื่อเลยนะดูเอฟเฟกต์การสุ่มกาชาก็ไฮเทคสุดๆเชื่อเดิม บ๊อบเขาให้ ซองขาวล้วนๆโอ้โหล้มละลายครับน้องๆ เกลือล้วนเลยแต่ได้ตัวใหม่เต็มเลยครับเด็กนี่หน้าตาเกรียนมากเลยอะซัดต่อจนหมด เออ ใครอยากเป็นเศรษฐีเน็ตมาเบิลนะสิเน็ตมาเบิลนะสิ เดี๋ยว ตัวม่วงอยู่ไหนทำไมมันฟ้าล้วนอ่ะน่าดิไอ้ยังยิ้มออกอยู่ เออรอยยิ้มเขาเริ่มหายไปแล้วครับ แป๊บเดียวตัวซุ่มเหลือยี่สิบใบละยังไม่ทันเล่นเลยก็อยากจะล้มละลายแล้วเหรอฮะเฮ้ยตัวม่วงสองใบตัวอะไรครับอู้อู้เนียนมาแต่ไกลว้าวเธอคือจอมโจรภาพนิมิตมิราดและอีกตัวล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็เนียนเนียนเหมือนกัน ตัวเพิ่ม rate ครับแม่มดในตำนานเบียทิเซเห็นเขาบอกตัวนี้เก่ง แล้วผมเหลือแค่สิบใบสุดท้ายทุกคนเอ้ยนักลงทุนที่ไหนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันล่ะมา ขาวล้วนเจ็ดเฮ้ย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 มงสองตัวในสองโรติดหรือกายหงิดมันจะมาเปิดทั้งหมดไปเลยครับดึงดังดึงดังดึงดังตุ้มตามตุ้มโอ้โหซ้ำทั้งคู่เลยนี่แล้วซ้ำตัวเดียวนี่อัพไม่ได้นะต้องซ้ำสองเฮ้ยแพ็คเด้งแล้วเด้งมาถึงสองแพ็คอ๋อเป็นตัวที่เราเปิดกาชาได้ทุกคนจะได้ตัวซ้ำมาอัพดาวเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งเฮ้ยแล้วนี่อ่าเกือบแล้วทุกคนศูนย์แลกเปลี่ยนไม้ตรงนี้ถ้าเราสะสมแต้มได้มันจะแลกคิตตันได้เกือบเอาเพชรไปแลกคิตตันละอ๋อในเงื่อนไขก็ประมาณนี้โอเคโอเคใช้เพชรสุ่มกาชาก็ได้ point เหรอเดี๋ยวลองสุ่มกาชาตู้ม่วงไปทีนึงครับผมแล้วก็เกลือกระแทกหน้าโอ้เย่ ไหนได้จริงไหมไอ้ได้จริงได้จริง <laughs> ไม่ต้องห่วงครับทุกคนยังไงเพื่อนๆก็จะได้เห็นการสุ่มตู้ระดับตำนานแน่นอนไม่มีผิดหวัง หกพันแปดร้อย เพชรลาก่อนเลยครับผมจะเอาไปลงกับตู้กาชาให้หมดแล้วเราก็ได้ตัวม่วงมาหนึ่งตัวจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่าเหมือนจะไม่ซ้ำนะครับหนูน้อยหมวกแดงครับผมลูกตาเป็นหัวจุยเลยเฮ้ยผ้าคลุมหมวกแดงแล้วเหมือนน้องใช้แอปเปิลเป็นอาวุธด้วยนะแอปเปิลระเบิด ว้ากดต่อแบบไม่มีอีโก้แล้วเราได้ม่วงมาอีกตัวรอบนี้เป็นใครครับใครเบียทริสอีกแล้วแม่มดเราเต็มคลังบอกเลยว่าตึงแน่นอนได้ซ้ำบ่อยขนาดนี้อ่าอัปเกรดได้แล้วครับสำหรับแม่มดแล้วเรากดไปต่ออีกสามร้อยเพชรเกลือช่างบันครับผมกดต่อแบบนักลงทุนที่เตรียมล้มละลายในอีกไม่กี่นาทีโอ้ย อ้ออืออืออ่ะมามองมาแล้วได้ไกลมิราดซ้ำพี่มาแล้วน้อง แตกแล้วพี่มาอีกแล้วน้องแตกมาแบบ triple เฮ้ยม่วงสองม่วงสองตัวขวาขวาร้ายแต่ไม่ใช่ร้ายหรอกอุ้ยน้องนานะครับผมเป็นตัวใหม่และอีกตัวล่ะเป็นใครเอ่ยอาจารย์เอแม่มดอีกแล้ว เกลือแล้วก็ไม่เกลือครับใคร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 พระคุมแดงน้องมาอีกแล้วครับ นี่นาสุ่มไปประมาณสิบครั้งแล้ว ฟึบ จอมโจรภาพนิมิตตัวนี้ก็ได้บ่อยนะโอ้โหแพ็คเด้งแบบไม่รอช้าหนูน้อยหมวกแดงไหนไหนอ่านี่ครับมันได้จริงๆด้วย รับคิตตันเลยครับพันห้าร้อยคิตตันสุ่มอีกสักทีละกัน ไม่ได้เลยกู <laughs> ตอนนี้เราก็ได้คิตตันมา สองพัน แล้วนะครับทุกคนซึ่งมันไม่มีทางอื่นที่จะได้จริงเหรอวะเฮ้ยทุกคน เหมือนว่าฝั่งขวาสงครามสุลต่านปึ้งถ้าเราชนะจะได้คริสตัลโคตรเยอะเลยอะเราจะชนะได้ไหมเนี่ยต้องใช้ตั๋วอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โหต้องใช้ตั๋วแบบใช้เพชรซื้อเพชรเราเยอะซัดเลยทุกคน <laughs> อ่าลงแข่งได้แล้วแบบนี้ลงแข่งได้แล้วเฮ้ยเตรียมตัวทุกคนอัพตัวก่อนเลย <laughs> อัพตัวก่อนต้องชนะเพื่อตู้กาชาระดับตำนานที่จะเปิดได้ตัวตำนานหรือเปล่าก็ไม่รู้เรามีตัวหมากาบห้าตัวสองตัวนี้เปิดได้ซ้ำเยอะสุดใส่เข้าเต้เลยฟืบอีกสองคนมาเป็นพ่อหนุ่มรูปงามกับหนูน้อยหมวกแดงละกันม่วงทั้งตี้แต่ไม่มีทองอ่ะทุกคนเดี๋ยวก็มีมั้งอัปเกรดเบียชิสก่อนสิเราเปิดเธอได้ซ้ำเยอะเราเลื่อนขั้นเธอได้ครับขึ้นเป็นสองดาวครับผม ปลดล็อก max level และเหมือนจะมี passive ส่วนลดค่าผ่านทาง <laughs> พักบ้านศัตรูถูกลงงั้นหรืออัพเวลเลยครับผม โอ้โหโอ้โหเวลตันสิบอืมและแต่ละตัวมี skill ด้วยนะของแม่มดเป็นดูล่วงหน้าอย่างตึงแล้วตัวอื่นอ่ะติดตั้งฟองสบู่คืออะไรวะเนี่ยเป้าหมายจะถูกตรึงอยู่กับที่ด้วยฟองสบู่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปที่อื่นได้หนึ่งครั้งว้าวแต่ละตัวคือตึงจัดการ skill ตัวละครที่มาพร้อมกับ skill พิเศษของตัวเองแต่ละตัวนายกเทศมนตรีวอชิงตันเสียดายเปิดไปได้ตัวนี้รั่วจัดปกติแล้วถ้าเกิดเราเล่นในระดับ rookie เนี่ยทุกคนเราจะใส่พวกตัว rare ของเราไปไม่ได้ครับทุกคนเพราะมันไม่ให้ค่า cost เกินสามซึ่งตัว rare แต่ละตัวเนี่ยค่า cost ก็เริ่มต้นที่ห้า หกกันแล้วนะพวกตัวมหากาพย์เนี่ยเกมก็เลยจัดให้สุลต่านตีกันตรงแชมเปี้ยนดูสนามรบสิอลังการสุดๆเป็นสนามรบสำหรับสุลต่านชัดๆกราฟิกคุณภาพสูงขึ้นเยอะเลยอัปเกรดจากกราฟิก สอง ดี เป็น สาม ดี ดีไซน์ตึกนี่ประณีตจ้าและของรางวัลโอ้โหคิตตันทุกคนและได้เยอะด้วยจะชนะปะเนี่ยกายหงิดสงครามสุลต่านจริงใส่ตัว rare ได้ทุกตัวสนามแรกใส่ไม่ได้สักตัวเป็นกำลังใจให้กายหงิดด้วยครับเอาหวานทุกคนและเป็นเกมแรกของผมผมก็ไปเล่นในสนามรบของสุลต่านแชมเปี้ยนจะสุ่มเจอสุลต่านคนไหนวะเนี่ยแล้วดูแต้มผมมีห้าแต้ม rank ห้ามันคือ rank ใช่ปะโอ้โหเหมือนจะหาคู่ต่อสู้นานมากนะครับหาคู่ต่อสู้จะเป็นสุลต่านมันก็โอ้โหแล้วผมเจอสองร้อยแปดสิบเก้าเลยอะแย่แล้วทุกคนจะไหวปะเนี่ยโอ้โหและนี่คือสนามรบของสุลต่านเฮ้สวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อหนุ่มหัวขาวเท่ดีหล่อเท่นะเราน่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมาถึงเลือกการ์ดไอคนนั้นมันได้ห้าขวาสุดได้สองได้น้อย
ได้เล่นคนที่สอง
ได้น้อยกว่ามาถึงมีตังสองร้อยล้านสองร้อยล้านทุกคนกูยังรวยเอาออกมาจากในเกมได้ไหมเนี่ยเป็นเศรษฐีเลยนะครับเขาทอยได้สองแล้วเขาได้
สอง
double ด้วยทำให้เขาทอยได้ต่อเขาซื้อบ้านไปแล้วหลังนึง
Double สอง
อุ้ย double อีกแล้วปออุ้ยแล้วกลับมาใหม่ฟิกเกอร์โยแล้วเขาซื้ออาคารสองหลังตั้งแต่เริ่มเกมผมไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้การได้ double เหมือนทำให้สุ่มได้รัวๆนะครับโหมาถึงทอยไปสามครั้งโกงไปไหมไอ้บ้าโอ้โหมันซื้อที่ดินไปสามที่แล้วทุกคนมันเอาบ้านไปสามหลังแล้วทอยสิบสิบสองไปเลยเลขเยอะดีอุ้ย double เกินการมาดิไปไกลด้วยเดินแบบแปดกิโลเมตรโอ้โหซื้อบ้านได้ซื้อบ้านได้โหสิบหกล้านแต่เรามีสองร้อยล้านซื้อไปเลยอย่าลืมมาเหยียบนะไอ้หัว
ห้า ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
ไอ้หัวขาวมาเหยียบด้วยทอยหกครับผม
หก
ได้หกแต่ไม่ double อ่ะมันไม่สามสามอ่ะซื้อที่ต่อเก้าล้านสองแสนลงทุนไปเลยอย่าลืมมาเหยียบนะไอ้น้องเกมเศรษฐีถ้าผมจำไม่ผิดใครเงินหมดตัวก่อนจะแพ้นะครับแต่ว่าภาคนี้วัดกันที่ว่าใครแต้มมากกว่าก็จะชนะด้วยแต้มก็มาจากการได้บ้านนะมันได้สามหลังแล้วผมได้แค่สองเองเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงอ่ะเฮ้ย
Double สิบ Double สอง
โกง
สุดยอด
เฮ้ยมันเหยียบบ้านผมมันเหยียบบ้านผมผมได้สามสิบล้านเอากูรวยกูรวยเฮ้ยมันเขาเหลือเจ็ดสิบเจ็ดล้านแล้วอุ้ย
เออเมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
แต่เขาซื้อเขาไม่เอาที่ดินผมไปแทบไม่เหลือที่ดินของผมแล้วแต่ผมรู้ว่าเขาสองร้อยล้านแล้วเขานั่งรถไฟฟ้าเหรอคิวชันเซนเจ็ดถึงสิบสอง
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ๋อเลือกไปได้เก้าคืออะไรทุกคนหลุมดำหรอลองดิ
กระโดด
เก้า
ลองเพื่อให้รู้เป็นเกมแรกของกายหงิด
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ฮะย้ายพื้นที่ warp ได้หรอมันโบกมือ bye bye แล้วมันหยามผมมากกูเข้าไปเหยียบดึง ซื้อที่แล้วครับแต่เหมือนผมจะแพ้แล้วเพราะเขาโบกมือ bye bye แบบเขาแบบหยามผมจัด เออ ฮะ กูแพ้เรียบร้อยตั๋วบินโอ้โหต้องซื้ออีกตั๋วอีกร้อยเพชรโอ้ มาถึงก็โดนสุลต่านรับน้องเลยนะกายหงิดแต่กูห้าวเกินยังเล่นไม่ทันเป็นก็หิวตีสุลต่านละขออีกรอบ โอ้โห อออฟว่ะเราเจอกับอออฟเฮ้ยแต้มแรงเขาดูไม่สูงมากแต่ก็สูงกว่าเราอยู่ดีคนนี้อาจจะได้ตึงอยู่มากายหงิดหิวคิดตันเว้ยไปไปนี่เหมือนไอ้นั่นโอ้โหมันได้สิบสองเลยเหรอกองเฮ้ยผมได้สิบสองผมได้สิบสองเขา
ผู้เล่นคนที่สอง
Double สอง
ทอยได้สองเฮ้ยเหมือนคนแรกเลยอ่ะเหมือนคนแรกที่ตบผมเลยอ่ะมาถึงมัน double ไอ้คนแรกมันชนะผมเพราะมันซื้อแบบทั้งลายทุกคนพอมันซื้อทั้งลายแล้วมันชนะโดย
กระโดด
สอง
ปริยายเลยครับไปดูดิมันเล่นสูตรเดียวกันเลยเฮ้ยมึงเล่นสูตรเดียวกันเลย ไม่ใช่แล้วผมจะทอยหกไปก่อนครับทุกคนเพื่อที่จะมาซื้อที่ตรงแถวแรกก่อนประวัติศาสตร์อาจจะไม่ซ้ำรอยมาซื้อแล้วครับร้องไห้ทำไมกวนหรอ
หก สาม
ร้องไห้ที่พี่อ่านเกมน้องออกหรอเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหดูดิทุกคนคือพวกสุลต่านมันเล่นสูตรเดียวกันเลยอ่ะมันซื้อแบบกว้านซื้อทั้งแถวอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ผมเข้าหลุม warp
กระโดด
ห้า
ปึ๊บ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
warp เหมือนมัน แล้วก็ถอยแบบมัน <laughs> เล่นไม่เป็นก็ก๊อปไม่ดีการเล่นแล้วก็ซื้อ คือถ้ามันได้ที่ดินสองที่เนี้ยมันชนะเลยเว้ยเหมือนคนแรก
สิบเอ็ด
โอ้โหสิบเอ็ดเลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ผมใช้สิบสองที่สุ่มได้มาตอนแรกเลยครับ
Double สิบสอง
double ด้วย ซื้อเลยยี่สิบล้าน มาแล้วผมได้ออก turn ต่อเพราะ double สิบเอ็ดไป
ตาฉันแล้ว
วนก่อนรอบนึงอยากรู้ได้อะไร
สิบเอ็ด
ครบรอบแล้ว
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
อ๋อได้ตังค์ได้ตังค์อ๋อเลือกอาคารที่จะอัปเกรดได้ทุกคนอัปเกรดแถวแรกเลยครับดันมันมาซื้อจะได้แพงๆมันจะได้ซื้อไม่ไหวยังไงครับตาออฟตาออฟ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาออฟโอ้ยมันได้
Double สิบสอง
double อีกแล้วว่ะมึงปอมันเรียมึงทอยได้ double รัวๆเลย โอ้มันซื้ออีกแล้วมันซื้ออีกหลังแล้ว เฮ้ยแล้วมีอะไรวะเนี่ยลีโอนาร์โดอ๋อเขาใช้การ์ดกาชาที่เขามีแล้วสร้าง landmark ของตัวเองเป็น
สร้างแลนด์มาร์ค
skill ของตัวเขาเอ้ยตัวผมก็ใช้ skill ได้แล้ว
เก้า
ผมทอยได้เก้าอัปเกรดอ๋อพอวนรอบเขาได้เงินเดือนสามสิบล้าน
สร้างแลนด์มาร์ค
อยากมีเงินเดือนขนาดนี้มั่งจังผมขอทอยสองก่อนเพื่อที่จะยึดบ้าน
Double สองไม่นะ
ของมันมา อ๋อไม่นะเสียไปยี่สิบเจ็ดล้านแล้วก็ต้องซื้อต่อ buy out ไปอีกยี่สิบล้าน
ซื้อต่อสำเร็จ
มาดิแต่ชิบหายแล้ว
ตาฉันแล้ว
skill ตัวละครผมพร้อมใช้ทุกตัวแต่ผมไม่รู้ skill สองตัวขวาไม่ได้อ่านใช้แม่มด อ่าน อ๋อดูดูล่วงหน้าดูอนาคตได้อ๋อมันเลือกการ์ดได้เลยเหรอแม่มดโกงจัดเอาสิบดี
เลือกได้
double อ่ะคนโกงแม่มด
Double สิบ
เลือกการ์ดได้แล้วเราก็เอาการ์ดที่มันทอย double สิบมาเพื่อเล่นต่อได้อีกปั๊บ เอาดิตานี้กายหงิดมีทรงกายหงิดมีทรงโดนกระทืบมาเพื่อที่จะเอาคืนในภายภาคหน้าคือตอนนี้นี่แหละได้เล่นต่ออีก
ตาฉันแล้ว
turn ทอย
เจ็ด
ได้เจ็ดได้เจ็ดลงอะไรวะเนี่ย Red Hook ซื้อไป เอ้ยเงินจะหมดแล้วเหลือเจ็ดสิบแปดล้านถ้าเงินหมดก็แพ้เหมือนกันนะกายหงิดต้องใช้เงินดีๆละเอ้ยเขาได้ double อีกแล้วว่ะโอ้โหตีไม่ดงทรงไม่ดีตาออฟอ่อนแน่หน่อยตาออฟอยากได้คิดตันแดงตาออฟ
Double สอง
ตาฉันแล้ว Double แปด
ไม่นะ
โอเคสวัสดีครับทุกคนผมกลับมาแล้วเมื่อกี้แบตกล้องหมดโอเคจะแตกแล้วครับผม
ซื้อต่อสำเร็จ
เอา เอา กูชนะไม่ได้ตึงพอไม่ตั้งใจและชนะเฉยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย โอ้โห level up ครับทุกคน คิดตันแดงได้จริง หนึ่งพันแปดร้อย อันใกล้แล้วใกล้ที่จะสุ่มได้แล้วครับทุกคนคิดตันแดงเรามี สามพันแปดร้อย แล้วครับทุกคนขาดอีกแค่ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นเราจะสุ่มตู้กาชาระดับตำนานได้เล่นให้ชนะอีกรอบก็จะสุ่มได้แล้วครับอีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นซื้อตั๋วเลยครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าแพ้หรือยิ่งแพ้บ่อยๆเนี่ยมีหัวอุ่นครับเพราะมันต้องใช้ตั๋วที่เสียเพชรในเกมในการลงแข่งเนี่ยแต่เราจะสู้เพื่อตู้กาชา legend ต้องการคริสตัลอีก หนึ่งพันแปดร้อย เม็ดลุยกันเลยรอบนี้เรามีประสบการณ์และอาแรงแต้มของกายอีกสามสิบแต้มแล้วนะครับจะเจอใครจะเจอใครรอบนี้สุ่มนานนะโอ้ สี่ร้อย มันมาคุมกำเนิดผมแล้วทุกคน ชิบหายแล้วโอ้ชุดดูแบบเฟื่องฟูสุดๆส่วนกูเสื้อยืดเกงขาสั้นเลือกการ์ดขวาครับเฮ้ยสิบสองเปิดสวย double ปะเนี่ย
เย้ ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
double ด้วย เริ่มมาสองระดับทั้งคู่เหมือนเดิม
ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้วมีสิบสองก็ต้องใช้สิบสองดิครับทอยลูกเต๋า
Double สิบสอง
แบบ double หกกับหกครับผมซื้อคฤหาสน์ไปเลยอีกสิบหกล้าน
ตาฉันแล้ว
แล้วพอเรา double เราได้ทอยอีกทอยหก ยูฮู
หก
ไปพักสโลบครับผมซื้อคฤหาสน์อีกหลังอ่านำมาก่อนสองแต้มนะครับกายหงิดแล้วมันจะได้แบบไหนวะอ๋อมันไปห้าครับผมนึกว่าจะ
ห้า
warp ไปเหมือนสองคนแรก
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยแค่นี้เหรอเฮ้ยแต้มสี่ร้อยจริงปะเนี่ยไม่ได้ตึงขออนุญาตทอยสิบละกัน
สิบ
ยาฮู จะครบรอบแล้วนะจะได้เงินเดือนละอีกยี่สิบสามล้านโอ้ยเงินจะหมดละกูหรือว่ามันเก็บ combo ไว้ใช้เพื่อกระทืบกายหงิด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเหรอเฮ้ยคืออะไรอ่ะอ๋อมันเข้าไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรอ่ะก่อสร้างทางไกล เฮ้ยมันซื้อที่ดินแบบ double คู่กันโอ้โหซื้อที่ดินระยะไกลคือถ้าผมเหยียบเนี่ยผมน่าเสียตังค์สองเท่านะจากประสบการณ์ที่เคยได้เกมเศรษฐีมาทอยอันนี้แล้วกันได้เท่าไหร่ครับโอ้ได้สองแต่มัน
ตาฉันแล้ว Double สอง
double ได้เล่นต่อ ยี่สิบห้าล้านและเราได้เล่นต่อและผมได้
ตาฉันแล้ว
skill แล้วงาของเธอคนนี้มิราดฟองสบู่ผมติดอันนี้ไว้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
กันมันซื้อแบบทั้งแถวเหมือนไอ้คนแรกถอยได้เท่าไหร่ครับสิบถึงสองได้สิบครับทุกคนและนี่อะไรอ่ะเฮ้ยไกยินออกเรือ
สิบ
ไปแล้วมุ่งสู่วันพีชอ๋อติดเกาะหรือคือติดคุกโดนขังนั่นเองทุกคนไม่นะแย่แล้วไกยินกำลังจะซวยโหแล้วมันซื้อบ้านระยะไกลอีกแล้ว
เจ็ด
จ่ายยี่สิบล้าน
Double สิบสอง
ได้ double ด้วยไง ไกหงิดมา
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ได้ warp warp ไปแถวนี้เพื่อที่จะซื้อที่ดินแพงสุดแล้วขอใช้ skill แม่มดสุดตึงต่อเพื่อรับการ์ดหนึ่งใบทำนายเลยครับผมโอ้โห
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เอาสี่เลยครับผมเอาถอยได้สิบสังงั้นกดไม่ทันไปมิเท้าครับ
สิบ
ปุ๊บ อ่ะผมก็ได้สามหลังติดมาดิแลนด์มาร์คก็ยินมาแล้วสามหลังติดเจ็ดต่อสามนะครับผมพี่เก็บกูทีวะแรงเยอะหรอไม่ได้กลัวไม่ได้ตึง
สาม
สามแต้มหรอเดี๋ยวจะกว้านซื้อทีหลังนะตรงนั้นน่ะ
ตาฉันแล้ว
ทอยสี่
สี่
ซื้อดักก่อนที่ดินแรกๆจะถูกกว่าที่ดินหลังๆนะครับสิบล้านไปเลย ทำไรน้อง
ห้า
เขาทอยได้ห้าเขาจับการ์ดทุกคนการ์ดอะไรอ่ะเฮ้ยก่อสร้างระยะไกลอีกแล้วเฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อเขาสร้างตรงนั้นเขากันผมถ้าเหยียบทีน่าจะหมดตูดขออนุญาตใช้ฟองสบู่อีกครั้ง
ตาฉันแล้ว
ขออนุญาตวางติดเพิ่มโอกาสโดนทอยสามเพื่อที่จะ
ตาฉันแล้ว สาม
เลือกบล็อก
warp ขออนุญาตทับแลนด์มาร์คเพื่อซื้อต่อเลยละกันผมไม่วะไม่รู้เหมือนกันซื้อต่อเออ
ซื้อต่อสำเร็จ
เอาที่ดินตรงนี้คืนมา
double สี่
อุ้ยเขาได้ double เอ้ยแต่เขาติดฟองสบู่ผม
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อยโดนฟองสบู่ของกายหงิดไปเด้สุกาชามาไม่เสียเปล่าติดอยู่ในคุกร้านของฉันไปซะ skill หมูน้อยหมวกแดงไม่น่าเลยลองใช้แล้วกันเป็นไงวะ เออรูเล็ตป้น marble คืออะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย ยี่สิบล้านคืออะไร เอ้าขโมยเงินมันมายี่สิบล้านขอบคุณไอ้ดูน้อยหมวกแดงเราปั่นจัดทุกคนมีขโมยตาเขาด้วยกูจะหลุด
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เราได้เล่นต่อ ทอยไปเก้าครับผมทำไมเราไม่ warp เข้าสู่หลุม
เก้า
warp
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เราถอยกลับมาแบบหล่อเท่โอ้เย่ซื้อแบบกลางพอเงินเริ่มใกล้หมดแล้วเดี๋ยวล้มละลาย <laughs> โอเคเหมือนใครจะมีสิบหกแต้มก่อนชนะป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเฮ้ยเขาใช้การ์ดหนูยิ้มอ่ะ เป็นยังไงอ่ะอุ้ยอุ้ยขโมยเหมือนกันเหรอ ไม่ใช่ว่ะทุกคนเขาสองเท่าอ๋อได้รับเงินเดือนสองเท่าโหได้มาหกสิบล้านเลยเหรออยู่ดีๆเขาก็กลับมารวยเฉย
Double แปด
อุ้ยแล้วได้ double ด้วยมันกลับมาซื้อที่ข้างๆผมซื้ออาคาร
สี่
ทอยสี่ เขาซื้ออาคารมาอีกหลังแล้วขออนุญาต
ตาฉันแล้ว
double
Double สอง
สร้างแลนด์มาร์คยี่สิบหกล้านเลยเหรอคุ้มปะวะซื้อก่อนแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ก่อสร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
skill เราเหลือตัวสุดท้ายครับรูปหล่อใช้ไปเลยครับ เฮรีได้มาเบิ้ลตามอาคารส่วนที่เรามีอ๋อผมมีอาคารเยอะก็รวยดิได้กี่ล้านโอ้โหร้อยสามสิบห้าล้าน
ตาฉันแล้ว
พลังแห่งกาชาไอ อยู่ดีๆกูเป็นเศรษฐีเฉยขออนุญาตทอยสุ่มได้เท่าไหร่ได้ห้าขออนุญาตอัปเกรดซื้อแลนด์มาร์คแล้วกัน
ห้า สร้างแลนด์มาร์ค
พอดีเงินเหลือไอ้น้องยอมไม่ได้แล้ว
สาม
สามหมอเฮ้ยมันได้เข้าไปช้อปปิ้งอีกแล้วว่ะผมไม่ได้เลยอ่ะเงินก็เยอะที่กดช้อปปิ้ง ซื้ออะไรอ่ะโหอัปเกรดแลนด์มาร์คทั้งหมดเลยเหรอโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ถ้าผมเผลอเหยียบนี่ผมล้มละลายเลยเนี่ยเฮ้ยแต่เรามีร้อยห้าล้านไม่ล้มละลายง่ายหรอกสุ่มไปแล้วครับได้ห้าหรือเจ็ด ให้ลูกเต๋าทำนายกันได้เจ็ดครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยรถไฟชินคัน
เจ็ด
เที่ยวทางรถไฟเลือกประเภทที่จะใช้เลย
เซ็น เหมือนในคนแรก ขอนั่งรถไฟชินคันเซ็นไปตรงนี้แล้วกันเพื่อที่จะสร้างแลนด์มาร์คแบบสามหลังติดครับทุกคนโอ้ก็มาดีครับชนะแล้วครับผม triple victory เอายังยังยังอ๋อต้องมีสามอันเราเพิ่งมีสองทุกคนเราเพิ่งมีสองสองโซน
สี่
ถ้าผมได้อีกโซนหนึ่งผมชนะเลยเขาจะซื้อที่ผมคืนไหมแต่มีเงินสามสิบสามล้านเขาสู้ไม่ไหวหรอกเขาต้องหนีเออเขาต้องหนีไป อ่าแบบย่อมๆเกมมันจบแล้วทุกคน ขออนุญาตทอยหก
หก
อืม ซื้อ เงินพี่มันเยอะ <laughs> เกมมันจะจบแล้วนะ เอ็งจะพลิกสถานการณ์ได้ยังไง ไอ้ผู้เล่นสุลต่านแรงสูง เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาใช้การ์ดกันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วได้เงินเดือน
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยเขาสร้างอะไรมาระยะไกลเขาจะแก้เกมได้
สิบเอ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
อ้าว จบแล้วเหรองั้นขออนุญาต ทอยลูกเต๋าสิบเอ็ด ฟึบ
สิบเอ็ด
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
พอรับเงินเดือนแล้วก็ขอวาร์ปไปตรงนี้ครับฟึบแล้วเราก็จะชนะในเงื่อนไขของการที่เรามีพื้นที่สามโซนสามลายลาก่อนเองแพ้แล้ว ไอสุลต่านสตีฟ จี ไนน์ จี จี สุลต่านกายหงิดถือกำเนิดนี่ครับมีสามแลนด์มาร์กแล้ว triple victory มาดิวะแล้วเราได้คริสตัลมาพันแปดร้อยเรียบร้อยแล้วว้าวเย้ คลิกละหมื่นห้ายินดีด้วยค่ะคุณได้รับเกรดใบอนุญาตเป็นนักลงทุนระดับ C แล้วค่ะพี่ระดับ S ไอ้น้องไอ้เลขาไอ้หนูยิ้มรู้เรื่องปะเนี่ยอนาคตก็ A บวกครับน้องอาจจะเป็น S S ที่ไม่มีในเกมก็ได้เพราะมีพี่แค่คนเดียวอืมคริสตัลหกพันแปดร้อยเพียงเท่านี้ผมก็มี ห้าพันหกร้อย คริสตัลแล้วครับ ใครจะไปแลกเพชรคลิกละ สองหมื่นบ้าไปเนี่ยตบสุลต่านเพื่อเอาคริสตัลมาสุ่มดีกว่าครับไอ้คนแรกที่ตบผมอ่ะมันเพิ่งเกมแรกของผมไงเออก็ต้องโดนนวดเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันหน่อยถ้าเราครบละ ห้าพันหกร้อย ท่านประธานพร้อมแล้วถึงเวลาของตู้กาชาระดับตำนานที่ต้องใช้ถึง ห้าพัน คริสตัลถ้าสุ่มเป็นเพชรก็คือต้องแลกเพชร ห้าพัน เม็ดเลยทีเดียวแต่เราได้มาจากการสู้กับสุลต่านเป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนคลิกนี้มันมหาศาลมาก เป็น iPhone เหมือนเดิมครับผม ปุ๊บ โอ้สีส้มจะได้ป่าวะทุกคน ระดับตำนานอะตำนานตำนาน ได้ตัวม่วง เฮ้ยโหแมวเปอร์เซียนักล่าแห่งวงการธุรกิจเลอควีนส่วนฉันก็เนียนไงฉันจะจ่ายให้คุณสองเท่าของราคาตลาดจำนวนเท่านี้พอทำให้ฉันเรียกที่ดินผืนนี้ว่าของฉันได้หรือยัง รวยจัด คำพูดคำจาคือรวยจัดครับคุณป๋าคนนี้ เอออยากสุ่มอีกอะแต่ว่าไม่มีแล้วเฮ้ยไม่รอช้าแพ็คเด้งทันทีโหโคตรมันทุกคน สักวันหนึ่งผมต้องได้จับเธอครับโซฟี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับคิตตันแดงสุดแพงและหายากเกมเศรษฐีสอง Meta World มันจัดครับทุกคนเป็นเกมกระดานที่เล่นอย่างมีกลยุทธ์ปกติที่ผมเคยเล่นเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยผมจำได้มันจะเน้นดวงมากกว่านี้เพราะมันจะทอยลูกเต๋าสุ่มอย่างเดียวแต่อันนี้ดวงด้วยแต่ก็ต้องใช้กลยุทธ์ด้วยพอเราสุ่มลูกเต๋าได้มาเสร็จเนี่ยมันจะเป็นการ์ดให้เราเล่นใช้การ์ดแทนลูกเต๋าใช้กลยุทธ์ในการแข่งขันไม่ได้ใช้ดวงเพียงแค่อย่างเดียว เออมันจัดก็ว่าอย่างยิ่งครับว่าในอนาคตนักลงทุนกายหงิดจะได้โซฟีตัวรับตำนานมาครอบครองสักครั้งคิดว่าผมก็คงเล่นในสนามรบสุลต่านต่อไปยาวๆเพื่อฟาร์มคริสตัลแดงมาเยอะๆแล้วเจอกันครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับนักลงทุนที่ใกล้จะล้มละลายคนนี้ขอบคุณเพื่อนมากครับที่เข้ามารับชมกันตรงนี้แล้วเจอกันครับบ๊ายบายใครอยากเป็นเศรษฐีถ้าเพื่อนอยากเป็นเศรษฐีลิงก์ดาวน์โหลดเกมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ ช่วงแถมครับผมพอดีมาเล่นเพลินไปหน่อยผมกดต่อชนสุลต่านรัวๆจนมันหมดเวลาแล้วสนามรบแชมเปี้ยนหนึ่งเขาจำกัดเวลาเล่นทุกคนและผมก็ชนะรัวๆจนมีคริสตัล หนึ่งหมื่นสามพัน เม็ด ช่วงแถมของเราก็คือจะสุ่มกาชาตู้ legend สองรอบครับผมสุ่มสิบครั้งสองรอบมาเว้ยทองทองตัวรับตำนาน มา มา บัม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 ทองส้มทองมีไหมมีไหม ไม่มี ได้ม่วงกับปลอบใจ นานะ ยังเหลืออีกรอบทุกคนยังเหลืออีกรอบรอบนี้แหละมันมาแน่ทุกคน ทองทอง legend legend ตำนานตำนานส้มส้มเพิ่มเป็นสีส้มรู้เมื่อกี้เพื่อนป่ะ เออ มนตราสาบสูญไซเฟอร์หล่อเฉย Very good.